สรรหามาเล่าวันนี้นะคะ จะชวนคุณผู้ชมค่ะ มาทานซาลาเปาแบบไม่ธรรมดากันนะคะ เพราะว่าซาลาเปาที่นี่เป็นไส้กระเพราค่ะ จะรสชาติอร่อยแค่ไหน และวันนี้เขามีไส้อะไรมาแนะนำคุณผู้ชมกันบ้างนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับคุณภูมิสิทธิ์เลิศจรุนวิทย์นะคะ เจ้าของร้านเฮียซูมซาลาเปาโบราณค่ะ และอีกหนึ่งคนนะคะ คุณอรรถนันท์คำยิ่งค่ะ ผู้จัดการสาขาสนามกีฬาเฮียซูมซาลาเปาโบราณนะคะ ตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่กับเราในรายการแล้ว สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ สวัสดี
ับมาทุก
ขอเรียกเป็นชื่อ
ครับ
ครั้งก็มีไส้แปลกๆใหม่ๆมาทุกครั้งเลย
เล่น ใช่ค่ะ ขอเรียกเป็นน้องซูมกับน้องอิคคิวก่อนอื่นพี่ยิมเดี๋ยวให้น้องซูมเล่าคุณผู้ชมฟังก่อนนะคะว่าร้านซาลาเปาโบราณของเรานะคะ
อ่ะ
เกิดขึ้นมาได้ยังไงพูดแนะนำให้คุณผู้ชมรู้หน่อยเชิญค่ะ
ครับผมจริงๆแล้วร้านซาลาเปาโบราณนะครับก็จะมีต้นกำเนิดมาที่จังหวัดสุโขทัยนะครับอำเภอสวรรคโลกครับเป็นร้านของคุณแม่นะครับเพราะ
อืม อืม
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเขาได้สูตรมาจากอาม่าครับแล้วก็เลยได้ริเริ่มกิจการนะครับจนกระทั่งขยายกิจการไปที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ตัวเมืองสุโขทัยแล้วก็กำแพงเพชรครับ
อืม
ค่ะ
แล้วพอพอผมเรียนจบเนี่ยก็ได้มีโอกาสมาสืบทอดกิจการเป็นรุ่นที่สองนะครับมาดูแลสาขาพิษณุโลกนะครับแล้วที่เนี้ยผมได้มองเห็น
ครับผม
ค่ะ
โอกาสของซาลาเปาเนี่ยผมว่าผมมองว่ามันมันสามารถไปได้ไกลกว่านี้แล้วเรา
อ่ะ ใช่
อืม
จึงเป็นโจทย์ที่ทำให้เรามองว่าทำยังไงซาลาเปาจะตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่แล้วก็ยังคงรักษาฐานลูกค้าของคนรุ่นเก่าไว้ได้
อืม อืม
อาเป็นแนวคิดที่ดีมาก
เรา เราจึงได้มีการพัฒนาสูตรอยู่เรื่อยๆให้เข้ากับยุคสมัยไม่
อือฮึ
ครับ
ว่าจะเป็นเรื่องไส้เรื่องแป้งเรื่องรสชาติ
อืม
อะฮะ
จนเป็นที่มาของแบรนด์เฮียซูมซาลาเปาโบราณครับ
อ่า
ใช่ค่ะเวลาคนพูดถึงซาลาเปาก็จะนึกถึงร้านนี้ก่อนเลยเฮียซูมซาลาเปาโบราณเพราะว่าความหลากหลายของไส้เขานี่แหละอืม
ถามคุณ อ่าครับผมถามคุณคิวบ้างจุดเด่นของซาลาเปาเนี่ยจุดเด่นของเราเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ จุดเด่นของเราหลักๆเลยก็คือแป้งครับ เพราะว่าเอ่อแป้งของเราจะมีความอร่อย
อืมอืม
เหนียวนุ่มหนึบนะครับแล้วก็มีรสสัมผัสที่อ่าอ่าอร่อยมากๆแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เวลาทานไปแล้วก็จะไม่ติดเพดานปากนะครับมีกลิ่น
อ่า
อืม
หอมที่เป็นเอกลักษณ์
ครับ
นะ
อือฮึ
ผม
ครับเพราะว่าสูตรแป้งที่เราได้เนี่ยกว่าจะเป็นสูตรนี้ได้เราลองผิดลองถูกกันมาเยอะมาก
คือปรับปรุงกันมา
ครับ
ใช่ครับลอง
นาน
อืม
ผิดลองถูกกันมาอ่าแก้ไขกันมาจนเป็นสูตรปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะจนลูกค้าประทับใจ
ครับ
ใช่ครับจนลูกค้าประทับใจแล้วก็หลักๆก็เป็นกลุ่มที่ลูกค้าจัดเบรกนะครับจะบอกว่าแป้งของเราเนี่ยจะยังเหนียวนุ่มอยู่ยังหอมอยู่แม้ว่าอ่ามัน
ครับ อ่า
เย็นตัวลงก็ยังนุ่ม
เย็นตัวลงไปแล้วก็ยังนุ่มอยู่ใช่ครับ
ยังอร่อยอยู่
วันนี้ที่มารายการของเราคือจะมาเปิดตัวสองไส้ด้วยกันมี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อะไรกันบ้างครับ
อ่า
เชิญครับซูม
อันนี้จะเป็นไส้หมูสับกะเพราผัดพริกแห้งนะครับ
ครับ
โอ้โฮ
ซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเมนูที่คนไทยยอดนิยมมาเนิ่นนานนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
และปัจจุบันนี้ได้เป็นเมนูจานผัดอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
ครับผม
เราจึงมีความคิด ริเริ่มว่าถ้าเกิดไส้ซาลาเปาเนี่ยมันมาไส้กะเพราเนี่ยมันมาอยู่ในตัวแป้งซาลาเปามันจะเป็นยังไงครับ
อา
เราก็ได้ลองทำปรากฏว่ามันอร่อยมากๆเลยครับมันลงตัวแต่ว่าคือเราก็เจอข้อเสียก็คือพอซาลาเปาเย็นเนี่ยคือเนื้อหมูที่เอาไปผัดเนี่ยคือมันแห้งมันกระด้าง
อ่า ครับ
อา
คือมันเสียรสชาติแล้วก็เครื่องเทศเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวแป้งหมดเลย
อืม
คือกินแล้วมันยังไม่ลงตัว
อะฮะ
จนกระทั่งเราค้นพบสูตรในการผัดกะเพราก็คือปกติกะเพราเนี่ยเราต้องเอามาผัดก่อนใช่ไหมครับ
จนทำให้ลงตัว อะฮะ ผัดก่อนใช่
ผัดผัดก่อนแล้วค่อย
ปรุง
ผัดแล้วค่อยปรุงแต่ของผมเนี่ยคือเอามาปรุงเครื่องก่อนเลยแล้วค่อยเอาไปผัดก็คือ
ใช่ อ๋อ
หมักเครื่องไว้ก่อนสองชั่วโมงเพื่อให้
ใช่
อืม
เนื้อหมูเนี่ยดูดซึม
มันชุ่มชื่นแล้วก็มีซอสอยู่ข้างในเนื้อหมู
ใช่ครับผม
เป็นเคล็ดลับที่ดีมากซูม คือยังมีความชุ่มฉ่ำของไส้ซาลาเปานั่นเอง ขออนุญาตซูม
ครับ
ปกติเนี่ยเราทานกะเพราเนี่ยมาเป็นจาน แต่วันนี้กะเพราของเรา
ทานกับข้าว เปลี่ยนจากข้าวเนี่ยเป็นแป้งซาลาเปาเป็นไงฮะ
ครับผมไม่ต้องเสียเวลารอผัดด้วยนะครับ
จริง คือเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อคุณพิพัฒน์
เออเออ
หอมกะเพราและเนื้อหมูนิ่มจริงๆ
ครับ
ไม่กระด้างเลยตัวแป้งเหนียวนุ่มอร่อยสุดยอดค่ะไส้นี้
อ่ะ อ่ะเหลือเวลาอีกนิดนึงฮะตรงนี้อีกหนึ่งไส้อันนี้คือไส้อะไรครับ
อือหือ
อ่าคือไส้ผักครับ
ไส้ผักนี่คุณผู้
อืม
ครับ
ชมก็คือใกล้กินเจแล้วเ
ช่วงเทศกาลกินเจ อืม
ใช่ครับ
ป็นยังไงฮะไส้ผักของเรา
ไส้ผักของเรานะครับก็จะมีส่วนประกอบทั้งหมดสามอย่างนะครับก็คือมีกะหล่ำปีอ่าแครอทแล้วก็เห็ดหอมนะครับ
อืมอืม ครับ ครับ
ผัดด้วยสูตรเฉพาะของทางร้านเฮียซูมซาลาเปาโบราณนะครับ
อืม ครับผม
ผมก็เลยอยากแนะนำให้อ่าท่านที่สนใจจะทานเจแล้วก็รักสุขภาพเนี่ยได้ลองชิมดูครับอร่อยมากๆครับ
ครับ อ่านี่นะฮะอ่ะทิ้งท้ายครับให้เชิญชวนหน่อยละกันฮะ
ค่ะเชิญชวนอ่ะเชิญค่ะ
ก็ อยากจะฝากร้านเฮียซูมซาลาเปาโบราณนะครับอยากอยากให้ทุกคนได้มาลองทานจริงๆครับเพราะเราตั้งใจทำเป็นอย่างมากนะครับก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการรถแช่แข็งส่งทั่วประเทศนะครับ
อืม
ค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ อี คิวครับถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถไปได้ที่สาขาใดบ้าง
ครับ
และมีไส้อะไรบ้างเชิญค่ะ
เอ่อเฮียซูมซาลาเปาโบราณนะครับมีทั้งหมดสามสาขานะครับ
ครับ
สาขาแรกจะอยู่ที่สาขาพญาลิไทนะครับอยู่ถนนพญาลิไทนะครับสาขาที่สองจะอยู่ที่สาขาราชพฤกษ์นะครับอยู่ถนนพระองค์ดำนะครับอยู่ตรงข้ามกับตลาดนัดราชพฤกษ์
ครับ
แล้วก็สาขาที่สามนะครับจะอยู่ตรงกันข้ามกับสนามกีฬาจังหวัดพิษณุโลกครับแล้วก็มีช่องทางหนึ่งก็คือจะอยู่ที่โรงพยาบาลมนนะครับ
อืม
อ่ะ
ครับ
จะตั้งอยู่บริเวณโรงอาหารของโรงพยาบาลครับ
ค่ะ แล้วมีไส้อะไรอีกนอกเหนือจากสองไส้นี้เชิญค่ะ
โมมีเยอะมากครับที่ร้านจะมีอยู่ประมาณเกือบสามสิบไส้นะครับ
อืม
ไล่ไปตั้งแต่ไล่ไส้หมูสับ
ครับ
หมูแดงนะครับหมูหมูชีสหมูเบคอนชีสนะครับแล้วก็ไส้หวานไส้ถั่วต่างๆ
หมูชีสใช่ อ่า
อืม
ไส้ครีมนะครับมีเยอะมาก
ครับ
แล้วก็รับจัดเบรกด้วย
รวมกระทั่งลาวา ใช่ครับรับจัดเบรกด้วยครับ
ต้องติดต่อไปก่อนนะคุณลูกค้าคุณผู้ชมเนี่ยจะรับเป็นเบรกก็สามารถติดต่อไปก่อนสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดไปได้ที่จังหวัดใดบ้างเชิญค่ะน้องซูม
ก็ถ้าเกิดเป็นต้นตำรับของซาลาเปาโบราณจริงครับก็จะมีที่อำเภอสวรรคโลกแล้วก็ตัวเมืองสุโขทัยแล้วก็ตัวเมืองกำแพงเพชรครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นแบรนด์เฮียซูมซาลาเปาโบราณที่มีความร่วมสมัยเข้ามาด้วยก็จะมีที่พิษณุโลกที่เดียวครับผม
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมใกล้ตรงไหนก็สามารถไปกันได้เพราะว่าอร่อยทุกสาขาอร่อยทุกร้านค่ะ
ครับ ครับอ่าวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณซูมค่ะขอบคุณน้อง
ขอบคุณ
ผม
เอคิวค่ะไว้จะแวะไปหา
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ที่ร้านนะคะ